ห้าสิบหก
ห้าสิบสี่อันนั้นห้าสิบสาม
สวัสดีค่ะพี่น้องพวกช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ เดี๋ยว มันมาเปิดเฮ็ดหยังมันเถาะ
ลาเงียบไปโรงเรียนไป
เอา
ไม่ยังดอก
เอ
มาเอาเงินไปโรงเรียน
ไอ้เยี่ยม
้ย
ไอ้พี่เยอะ
เฒ่าจนว่า
เนี่ยน้ำใหม่มันเยสลากับอีเปียก
อยาก
<laughs>
แต่งกินรถมาจ้ะ
อยากได้เงินใส่บ่ เฮ็ดงานเด้อ
ลามีอย่างไม่ใส่วลา
อยากได้อยู่
เมียจะพาเก็บดอกแค่ไป
<laughs>
เก็บดอกแค่ก่อน แต่ว่ากีพานว่าเราต้องปีไกลหลายหลาย
เอาผมก็บ่เห็น
บอกว่า โอ้ย ออกไปนี่จะมีอย่าง ยางเหมือนอย่างไร
ว่าแต่ จี พี เอส มันเปลี่ยนเส้นทางให้สงสัยผมสิขี่เลยซอยบ่เลี้ยว
เจ้าของขี่เลยพอได้เปลี่ยนจังเม็ด
มันก็เลยเปลี่ยนให้มันว่าบ่นี้
พอเจ้าของขี่เลยปุ๊บมันก็ปรับเส้นทางให้ใหม่เลย
จริงๆมันต้องเลี้ยวซ้าย
แม่น
มันต้องเลี้ยวซ้ายไง
พี่ว่าเราพวกผมตรงกับไฟแดงไปมัน
นั่น
มันต้องเลี้ยว
ก็
มีคนคือกัน
ซ้าย
มันพามาทางนี้เอาเม็ดแล้วมันจะพ่อเจ้าขี่เลย
บ่ แล้วขี่นำก้นผม
พอเลยจะได้น้ำกรด
ตอนแรกนั่น หลังจากนั้นแล้วยังค่อยแซงผมมา
จี พี เอสมันจะเป็นสีลาถ้าเขามาเลี้ยวตามมันพ่อเลยเป็นมันสิปรับใหม่
นี่อยู่ กินเส้นหนาบ่
บ่ไปนั่ง
นี่ยังเพื่อน
บ่ได้ล่ะ
มันสิบ่มันสิบ่ออก
จำเส้นไม่ออกบ่ออก
มียอดบ่ มียอดบ่
ลบลบลบชื่อให้แม่นะ เอาแต่หนามันกับพวกลบได้
พัฒนาถ้าบอ้กว่าแมวแมวพัฒนา
โอ ยปอบ แฮ่
บ่เสือบ่หยัง พี่วัดน้องยิ้มใส่ครับ
อะไรครับ
เซ็ตให้มันนอนไปนั่งอหย่างบ่นั่น
พี่วัดน้องยิ้มใส่แล้วเอาเงินให้น้องไหม
เอ้า ขี้แตกบ่
พี่วัดน้องยิ้มใส่แล้วเอาเงินให้น้องไหม
โอ้ครับเตง หูบ่ว่านางหยัง
แค่นั้น
ผงมาม่า
อ่า
อันเป็นซ่องเป็นเคียงปรุงมันไหม
น้องยิ้มใส่แล้วพี่วัด
ครับเตง
นั่นน้องสิมาเอาเงินแล้วน้องรอเอาเงิน
อุ้ยให้เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้การศึกษาน้องก่อนคนละยี่สิบบาท วันนี้จะทำความดี
เขาจะบอกว่าพ่อพ่อหรอกเขาว่า
ว่าเป็นหยัง
คอนเทนต์บอกพี่ว่า
แม่นพี่วัด
ไหนก็ได้บ้างให้ยี่สิบบาทกัน
เอาคนละยี่สิบบาทสมัยแต่ก่อนลบไปเรียนกันมื้อใดมื้อละยี่สิบบาท
เอาคนละยี่สิบ แมน
มาพ่อหอ
เอาถ่ายคลิปให้แล้วให้อีได้นี่
เขาบอก
ลบกันเลยคนละยี่สิบบาทตอนลบสมัยลบไปโรงเรียนนั่น
บางรายไม่อยากค้นลูก
เอาได้เงินดีๆได้ดิ
เอาได้อีหลีได้ดิ
มาคนละยี่สิบบาทมา
มามามา มีสิบจุดใส่
แม่นแล้วกระเป๋าลบไป
อันนี้ให้กินขนมลูกนะครับเต คนละยี่สิบเต
เอาบักหลามาต่อคิวเร็วๆ
เปิด พระเอกไหม
คนละมาสุดท้ายสิบบาทเด้อเร็วๆครับเดี๋ยวนะครับเต
ป๊าด
แล้วตัวเล็กรอแป๊บนึงเดี๋ยวเอามันก่อน
ทุนการศึกษา โอ้ยหลายๆก็มูแล้วนี่ผู้สุดท้ายมูอะ
พูดน้อยๆนี่
เวลาโดนพร่ำ อ่า
กินขนมครับเต
อืมอืมั
คร บ ไม่ได้เอานาดอกตั้งใจให้คือ
อืม
เราไม่ได้ทำบุญนานแล้ว
เล็กหน่อยมันน่าดูเอ็นเนาะ
ไม่ได้เข้าวัด นาดูเอ็นด
เอ็นโอ้เอ็นดูเอ็นดู
ู
เอาเลย
เอา
หยอกหรือว่าอย่างมันไอ้ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวทั้งฉันปิดฝาจ้ะหนู
เอาเจ๊กับเปิดไป
นั่นเดี๋ยวมาเปิดแล้วฝาฉันไป
อ่าปฏิไปแม่ขึ้นไป
อืม
รอบปีสองเดียวเหรอ
อืม อืม
มันคือเห็ดทานมันคือเห็ดอันบ้านอัน
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งมันคือเห็ดอันเห็ดหยังกว่าที่มัน
เฮ็ดตะปู
ผู้เอ้ยตะปูจะมันเถ่าไหม
เฮ็ดตะปูเฒ่าอืม
อืมแซ่บ
<laughs>
แซ่บ แซ่บอีหลี
คิวว่าสั่น
<laughs>
อันไหนว่าแสบๆเขากินน้ำบอแสบจ้าอย่างแสบ มาม่ารสนี้อร่อย
อืม
รสเคยไม่เคยกินที่ไหนอร่อยเท่านี้
เออ
กูก็ว่าดู กินเข้าไปเด้อโอ้ ก็นำรังสวยนะ ทรงลง
เดี๋ยวสิถ้วยคือสิสวม <laughs> กูได้ยินอยู่เด้
กำลังสวย กำลังสวย
น้ำลักสวนตัว <laughs> อิหยังวะ
น้ำก็เหมือนกัน เออ ปวดบ่า ตายเธอได้แก้มพี่ก็ซื้อดม ต้องเป็นอย่าง
โอ้เนาะ
เพราะว่าจบไปเนาะ กูลังสีเขาห้องน้ำกูประกาศเขาแล้ว เขาเอานั่นมาตั้งไว้
เป็นหยัง เป็นหยัง
กูก็อ่านพอเนาะ
อืม
ระวังพื้นลื่นพนักว่า เอออย่างนั้นระวังพื้นลื่น โอ้ระวังพื้นลื่นกูแล้วกู อยากกูอ่านบ่ถึงหมองกูเลยถอยกลับขึ้นมา
ระวังพื้นลื่นจ้ะเนาะ
เออ กูกับว่าระวังพื้นลื่นเนาะ เอ้ากูอ่านผิดหรือเขาอ่านผิด ป้ายมันลบไหม
เออ
มอง
พื้นลื่น
ไอ้ตู้มันลบ มันเป็นพื้นลื่น
<laughs>
หลานมีอายบ่อายผู้ใหญ่ก็ได้หลายกว่านี้เด้ผู้น้อย ผู้น้อยได้ตามน้อยผู้ใหญ่ได้ตามใหญ่
ดี อือๆเพิ่นสั่งว่าเบิ่งแหน่ล่ะ
ให้ต้นการศึกษาเด็ก
ใครอยู่เขามาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งได้กันซุคนถ้วนหน้าเออนี่เออ ขอบคุณพระเอกศิวดลค่ะ
เอิญหมูเอาอีกเด้อ อันนี้มาได้นี่
มาเบิดโรงเรียน
เอิญพีพีมาหกมาเด้อล่ะ
เออ อันนี้มหกแล้วครับพี่
โอ้ยอย่าผ่า
<laughs> จี
รถปลาหมดวะนั่น
แม่นแม่นแม่นบ่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ฉันว่าใช่
ใช่เหรอ
แปดเจ็ดสี่ห้าไหม เบิร์ดเมี่ยงมัน
แม่น <laughs> เบิดเมียงแล้วสิอ้อมไปหยังไกลจ้ะ
เดี๋ยวพอเห็นนะบอก
ที่
อ้าย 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 อ้ายจะออกยังออกมันจะออกยังไงเนี่ยนี่มันหนีมันจะออกยังไงเนี่ย นี่ จะออก
<laughs>
ไม่เป็นไรอ่ะ
ถ้างั้นก็ไม่ใช่ปลามดสิมันน่ะ
ตรงดิ่งมานี่ รถปลาเบียร์ใช่ไหมนั่นเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ใช่รถปลาเบียร์ไหม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
<laughs>
เขาแมน เขาแมนทุกเป็นฮาสีรถเทิน
มันนั่นล่ะ
แสดงว่ามาเจ้าขี้ตามดักช่วงนี้
แมนบอ
ข้อขี้เลยไฟแดงมันไวเรียนมันก็ปรับเส้นทางให้ใหม่
มันให้ไปนู่นขึ้นทางน้ำหนาวนู่นนะ
อันตราย
เลี้ยวซ้ายขึ้นน้ำหนาว
แม่ล้างหน้าเราขยายดูว่า อุ้ยมันไปน้ำหนาว อุ้ยน้ำหนาวฉันไม่อยากขึ้นเขาฉันกลัว ฉันกลัวน้ำหนาว
โอ้
หมดเวลาตลกแล้วค่ะ หมดเวลาตลกแล้วค่ะลงเวทีแล้วค่ะพักก่อนค่ะ
จะถอดคาบเลยดิ จะถอดคาบแล้ว
หิวข้าวอ่ะพี่บาสพี่บาสหิวข้าว
ฮะ
ถอดคาบแล้ว
บอกแล้วว่าฉันจะเป็นแล้วเป็นเลย
เขาก็ว่าจะไปกินเขา
กินข้าว
นี่ละ
มาไปกินข้าวกันครับ
เออ
ป้าเราไปกันต่อ
บอกแล้วว่ามันจะเป็นแล้วเป็นเลยยังวะ
พี่เบียร์อีดีบอก
อเมซอนก็เปิดแล้วเหรอ
ยัง
เอาอีหลี
ไปไปไปหาหมอกินเขา
เอากันยังว่าไอเบียร์
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าอีหลีเห็นป่ะน่ะ
ไอเบียร์ เก้าสิบเก้าจุดเก้า
เบียร์ข้างทาง
เฮียให้เดียวกันเบิดเลย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
มันได้จอโอ้
คลิปที่สาม
พี่น้องที่เป็นก็เจ้าสิไปบ่แห้ง
เขาจะไปพ่อแห้งเร็ว
ใส่
หากินข้าว
ไปกินข้าว
เขาใส่
ลงบันสิทัญญา
แจ้งมาจะได้
มันผู้เดียวเด้อ มันคนเดียว
อเมซอนบ่เปิดอยากกินอเม
เดี๋ยว
ไปเก็บของ
ซอน
อาจารย์มันวันนี้เปิด
หาสื่อน้ำกินเท่า ปลามดเข้าอันนี้เหรอ
อ๋อเขาเซเว่นเลยเหรอ ฟ้าลิปสติกไม่อายขนาดนี้น้องดี
เจ้าขึ้นหนามาหลอกผมขึ้นหนาหลอกดังเปียไปเลย
เอา ผมลางแล้วโอ๊ย
เดี๋ยวอาจจะเพิ่งขับรถไป
ดีครับ
กินอะไรครับลูก
ดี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 
นอนเป็นหมู่
มันกำลังสิรับ
ว่าตอนนี้มันกำลังบาดไทยคลิป
แม่ทำไมไอ้กดพูดไอ้ฤาษีพูดว่าอะไรนะ
มันสิบ่ขาวที่ไหน
เอาใครตัวมันมันอยู่อะ
เบิ้งผิวของแก้ว ปานเดียวเด็กปูลูกเขาไปไปดูต้องหอย แก้วหน้าม้าฟีเวอร์ค่ะ
ก็หากินเขาก็ได้กินอันนี้
ไป กินไหนดี
ป้าครับไปกินข้าวกัน อะไรไม่ได้กิน
เราเลยตรงข้างหน้าดีกว่าเนาะแต่ว่าครับ
ที่วัดนำทาง ก็ต้องก็ต้องขับเด้อ
เม้นบางลายดิ เออเอาไป
ไปทางไหน
เจอปุ๊บจอดปั๊บ
ไปทางหนาไปทางหนา
จอดปั๊บปั๊บจอดปุ๊บปุ๊บ
อยู่ไปไป
เออเออจอดปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ
ทางหน้า
แม่ดูแกใช้ลิปสติกแบบจูบไม่หลุด
เออ
เออ
ทุกในกับบอลุด
เออดีให้
แมส
ของอะไรดี
ลิปเนี่ย
เรียกของกาแฟหรอวะ
สี่สิบเก้าบาทยุดเขามาขายข้างถนนข้าง
เอา เอาเอา
แบบเลิศนี่พอออกเลยแบบเลิศ
นี่ละ
สี่สิบเก้าบาท
ของหนูแล้วเป็นลิปมัน
โอ้ยมีน่าละ
อย่างลิปมัน
ติดมัน
ยังไม่เปิดครับ
นี่มัง
อเมซอนยังไม่เปิด
ไปแม่
เออได้อยู่
ให้ทีมก้อนแน่นี่ให้ทีมก้อนแน่นี่
ตายแล้วหันแล้ว
โอ้ย
เราจะได้คนแนวไหน
แล้วแต่มาก็มือ
เออใช่
เขาให้ไปถิ่มก็บ่ได้ไปซอก
โอ้จะเป็นปากกำเนาะว่าเราจะมันเห็นไว้แบบ
โอ้ยอย่าไปขอเป็นรอย หามเลยไปเป็นรถ
จากนั้นแก้วมานี่แก้วมานี่อยากว่ามีชา
เป็นที่นี่นะแม่
ลิปสติก
เป็นที่นี่นะแม่
ไปหากินเข่าลกแล้ว
ป้าครับ
ไปไปไป
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปสำนีคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ